บ่ฮอดครึ่งโลก็ได้
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
น้องแฝดบอมอยู่
มื้อนี้สองคนเราจะพาทุกคนไปนี่
ไปขาย
ภารกิจคลิปที่แล้วนี้น้องบอกกับน้องอยู่ไปหามันเนาะบัดนี้สิไปขายบัดนี้นะนี่ใครมาส่งของเรากิโลเขาได้แล้วอยากฮู้ต้องไปเบิ่งกันเนาะ ตอนนี้เราตัวแทนจากที่ไปตลาดนี้เราจะส่งน้องบอมไปเนาะเพราะว่าน้องบอมให้น้องบอมไปขายสุดนี้นะแต่ละเทือน้องอยู่น้องบัดนี้ให้น้องบอมไปขาย และมีเพิ่นสั่งเอาแล้วเนาะนี่ พอเดี๋ยวก็33 33
โลเขาเลยเขายังบู
รู้ว่าเดี๋ยวเขายังบ่ฮู้ เอ้ยเพิ่นสั่งเอาเครื่องขีดเพิ่นว่าสิ เอาเครื่องโล
เครื่องขีด
เอา5 ขีด
มาละเครื่อง
เอา5 ขีดแล้วเขายังบ่ฮู้ว่าโลใดสิไปตลาดบึงก่อนค่ะว่ากายแล้วสิเอาเงินส่งคืนเพิ่นคันบ่กายแล้วเฮาสิอันไปเอาเงินนำเพิ่นอีก เดี๋ยวเฮาเพิ่นเอานำ5 ขีดแล้วเนาะเดี๋ยวน้องยูจะไปสร้างขายให้เพิ่นก่อนไปบอมเอาไปสร้างนอกเลย
นี่เนาะตอนนี้เราก็สิสั่งขายละ อันนี้เป็นสิ่ง ฟ้าฟ้าฟ้า ที่ได้จะขีด
เอากระแป้งไปเด้อบัดไปแล้วไปหุยหุยซื้อเอากระต้าไปเด้อ
กระตาสิมีกระตาน้อย
โอ้ยแล้วบ่เอากระต้าอยู่เฮือนมาเนาะแล้วมึงนะ มันมีกระต้าไอ้นึงน้อยๆนะ4 ขีด
3 ขีดครึ่ง
นี่นะ
อันนี้
3 ขีดครึ่งยัง
ยัง5 ขีดยังบ่ฮอด
เอาเฮ้ย6 ขีดเด้อ
โลนึงจะวะ
โอ้เอาก็ได้
ฮะ
มันบูด มันบูด
บูด6 ขีดแล้ววะ
ยัง
ยัง
ฮะ
ไปกินครึ่งโลก่อนจงไว้ครึ่งโล
6 ขีดแล้ววะ
ทับไข่ใส่
อีกหน่อยหนึ่ง
ไข่เป็ดไข่ไก่เหรอ
ฮอดแล้ววะ
ฮอดแล้วนี่อันนี้คือ6 ขีด
6 ขีดเนาะ
จะอยู่ลาว
เอาอะ
มักกินไข่ไก่
ไปแล้วมันๆเด้อ
มัน
ที่เดือเงินหั่นเอามาฟาดดู
เอา
สาว7 ขีด
เอาไว้หมดละ
โยมเขามา7 ขีด
เอา6ก็ได้แล้ว5ก็ได้แล้ว
ให้เป็ดแห่งดีเหรอเจ้าไอ้ให้เป็ดแห่งดี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยของเจ้าได้อันนี้นุ่ย
6 ขีด
นี่บ่เพื่อเสื้อเมื่อกี้แกตะเวนคาเคียวเอ้ย
แอบเบลอีกได้อยู่แอบเบลอีกเบลอ่ะเดี๋ยวเนาะ
ไปเอาอันนี้ไปให้น้องบอมค่ายเดี๋ยวไปพ่อกันอยู่ที่ตลาดเลยเราทุกคนน้องบอมจะเป็นคนค่ายเอาแอบเบลได้เอา
เอาเบลเบลวันนี้นะ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วนี่เราจะจอดรถไว้นี้นะเราก็จะเอาอันนี้เข้าตลาดเลย อันนี้คือตลาดลองซาน โอ้บ่มีบ่อนนั่นเลย ชอบบ่อนขายก่อน อันนี้ว่างว่ะ ขอฝากอันนี้เด้อ โดย พระเจ้าขายโลเขาเด้อ
เอาไปฮอดแล้วพัดเอาไปอัน
เมย คิดว่าทอด
ว่าจะ
พระเจ้าขายโลเขาเด้อ
พาไปทอด
เบิ่งกัน เดี๋ยวดอมา
นี่
ของผู้เดือแฝกค่อยล่าอ่ะ
เขาจะเข้าโลเขาเด้อแหว
โล60
60
งามเนาะอย่าได้จ้ะ
โอ้สองคนเขานี่แหละไปเอา
โอ้เชี่ยวเราส่ง
ไปอาศัย
ทั่วเลย
แม่ผู้แม่นเดี๋ยวได้อาศัยไปถ่ายคลิปเดี๋ยวได้ค่ะ
ฮะ
มีด้วยวิธีแย่ไข่มดแดงตอนมดแดงกัดมันว่าอีก
ทั้งแย่และทั้งหัวมดกัดแล้วก็ให้
แห้งแดดฮ้อนเท่าใดแห้งกัดแสบบ่แสบเจ็บบ่เจ็บ
ได้จากโลค่ะ
เดี๋ยวโทรหาแป๊บนึง
ยังบ่ทันสั่ง
เออเดี๋ยวโทรหาก่อน ไปซื้อได้หลายแล้วแต่มันเขาจะโผล่
เฮ็ดโล50เฮาไปส่ง60ซั่นล่ะบ่
55ก็ได้ตี
บ่ได้ก็เฮามานั่งขาย
ไก่ตีให้แหละนางไข่ก็คือกันเขานุ่นไข่มดเอาตื้มบ่งามงาม
บ่ได้
เขาหาก็เอามา
เขาเมื่อแล้ววะ โอ้ดีเนาะเขาเมื่อแล้วเนาะบ่ได้ซื้องามแท้งามวะ
แฟดท่านเขาบ่เอาเราไปส่งตลาดมือแม่แฟด
อ้าว ไข่มดนั่นไหนซะนะ
โลเขาเด้อ
โล60คือกัน
อ้าวถามนุ่นส
ส่งผู้เด้อ
ส่งอันเมียไอ้จันน่ะ
บอตื้มแล้ววะนี่ ตลาดเมื่อเขาแยกกันดอก
ส่งเมียไอ้จันเอื้อไม้ฮะนะเอื้อไม้
แม
เอ้ยไม่ดิ
่ดูโทรมาเมื่อกี้นี่นะ
เอ้ยไม่เด้ออื้อ
เอื้อไม้
อัน
เราอัน
หันเข้าไปทางนี้ปุ๊บแล้วเบื้องซ้ายมือ
อยู่ไปห้านขายบักไม้
เบื้องค่ายอัน
ไปเข้าไปใน
เขาเมื่อละ
แม่นละเบื้อง
ตลาด ไม้นะ
แล้ว มีตู้น้ำอ้อยดอก
มีแต่ไปถามว่าเอาไข่มาส้มบ่สิแหละ
บ่อันเอ้อหมายอยู่บ่ว่าสิ
นี่จะกระโทรหาดิ
เออ
เขาเมื่ออย่างละ
เฮ้ยเจ้า
ค่อยบัดว่าบ่มี
เอามาเซ็ต
ค่อยบัดบ่ได้เอานั้นมา
อีจันเดี๋ยวบ่ซื้อแล้ววะ
เสื้อกระต้าแม่แฝดเสื้อทงยางมัน โล5 60จิไปขายจังเด้อ
บ่เฮาเอามาเอาจึงมาใส่กระตา
นี่ซื้อไปกินซื่อ
โอ้ลืมอันนั้นเนาะ
ซื้อบ่ไข่หมดน่ะ
งามงามใหม่
ๆงามงาม
เออ
บ่งามงามได้ไหม
โอ้ เออ 50
มันหลายคนไปส่ง
50เขาบ่ขายเออนี่แหละ
เทปบ่ได้ราคาเท่าเฮา
ลูก
เขามาส่งเมื่อกี้นี่6-7 โล
ว่า
มันหลายแล้วแล้วเขาเล่ากัน
นั่งขาย
นั่งขายเอาอีล่านั่งขายเอากองเอา
นี่เนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็นั่งอยู่บนนี้เนาะ ไปคั่วเลย
เจอจะอีเหมย
เขาไปแต่ตอน 10 โมง2 โมงเขาจึงมา
เลขปาก จัก 5,000 บ้านเบิ่งหลังหน้า
ไข่หมดส้มเด้อไข่หมดส้ม
เดี๋ยวไปหาอยู่หากิน
เจ้าบุไปเอาก้อนเมื่อวานนี้ได้ง่ายกว่านี้
เจ้าได้
บูฮู้น่ะ พระเจ้าบักไหม ลายแท้ลายว่ะ
ผู้เดียวว่าไปเนี่ย
บ่ ทางรถทางแบงขึ้นมา
เขากำลังเขาจอด
ขึ้นมาขึ้นไปขึ้นยาจริงๆอ่ะ
เออ มันว่าใส่นี่ยืมรถไป แม่น
ไข่มดส้มบ่
แม่ก็แม่นแท้เอ่ยถ้าว่าสิยืมรถอีแม่นี่ไป
เนาะทุกคนเมื่อกี้นี้เพิ่นก็มาสั่งเอาเมื่อกี้เนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราสิตัดออกให้เพิ่นก่อน
หอนหอนเลย อ่อนใช่
มานั่งคุบเพิ่นเอาไปปั๊บนะ
สี เขียว
ขอสั่งสีเด้อ
นี่หากระซื้อมา
ได้จักโล
โล7เข่ง
ฮะ
โล7เข่ง
โล7เข่ง
เข่งนั่นก็สาม
เนาะทุกคนเพิ่นก็ซื้อช่วยเฮาไปหมดเลย <laughs> นี่มานั่งปุ๊บได้ขายปั๊บ <laughs> ขอบใจเด้อ
น่าได้มาเอามาให้เอื้อยอยู่เฮือนก็ได้
เฮือนเจ้าอยู่ไส
อยู่กองของหมอหั่นนะ
กองหมอ
ฮู้จักเฮือนถ้าหมอลิกูบ่
เออฮู้
มีอันเฮือนถ้าหมอลิกูอะไรเป็นเฮือนลิเกอร์น่ะมีหอบทางเข้าไป
เออห้อมทางเข้าไปอัน เออ
ตัดหรอ
เฮือนเจ้าแม่นทางเข้าไปในพุ่นเลยวะ
เอามือตำเข้าไปตำเลย
เออแม่นใช่จดไปเอื้อยไว้เลย นี่เฮาก็ได้ขายไปแล้วเนาะทุกคนหมดแล้ววันนี้เฮาสิเมื่อปะแล้วเด้อ <laughs> เพิ่นก็มาขายปลาเมื่อกี้นี่ก็ได้ขายไวขนาดเลยก็สิหมดละ อันนี้ก็ยืมกระต้าเพิ่นมาเลยนี่ <laughs> เฮาก็สิไปแล้วบัดนี้ นี่เนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็ขายหมดแล้วเนาะได้เงิน102,000 กีบได้เงิน102,000 กีบเฮาสิเอาเงินไปจ่ายค่าถุงยางก่อนเมื่อกี้นี่เฮาติดหนี้ค่าถุงยางเพิ่น <laughs> ลืมเอาถุงยางมาแต่เฮือนเฮาสิเอาเงินไปจ่ายค่าถุงยางจับเท่าใดยังบ่ฮู้มื้อนี้เฮาได้เงิน102,000 กีบเอาเงินให้ค่าถุงยางบ่แม่นตับแปดว่ะ
ตับแปดแล้วแม่ก็ได้เอามาขายละ
เออตอนนี้เฮากะสิกลับแล้ววันนี้นะกลับกันเด้อแม่กลับกันเด้อนี่สิเบิดแล้วเด้นี่อันนี้คือเอ้ยเพอของน้องหลุนเนาะอันนี้คือน้องอำไพเพิ่นมาขายปลาน้องอำไพเอ้ยแวก็มาขายเด้อแวมักรอดขี้รักอันนี้ <laughs> เอากับอียูไปเอามักรอดน้ำอีหลุนขี้รักตลอด
โลเลยสมแปงส่งถูกฟันเลือกเนาะ
นั่งขายดิมาก็เด้อบัดนี้นะเมื่อละ <laughs> ขายดีๆตอนนี้เราก็ได้เงินไปแล้วได้ขายหมดละนะเงินนะทงแล้วตอนนี้ก็ <laughs> เดี๋ยวเขาจะไปหาน้องยู่อยู่เหือนเลยเนาะมาแป้งเงินกันว่าสิได้ผู้ละเท่าใดตอนนี้ได้102,000 กีบและจ่ายค่าถุงยางไปอีก 12,000 แต่ยังบ่ฮู้ว่าสิได้เงินเท่าใดยังเหลือประมาณ80ปลายพันนี่แหละสิไปแบ่งกับน้องยู่ว่าสิได้ผู้ละเท่าใดล่ะสิตีเป็นเงินไทยให้ทุกคนได้ฮู้เด้อว่าสิเป็นเท่าใดน้องบอมก็ยังบ่ฮู้เนาะอันนี้ก็สิเป็นต่อหน้าตลาดล้องชานตอนยามแลงๆเพิ่นก็สิมาพากันมาตลาดตอนนี้น้องบอมก็มาฮอดแล้วเนาะอันน้องบอมไปขายไข่มดส้มครั้งแรกเนาะอันน้องบอมไปขายปุ๊บในนางปั๊บพอดีเกียบนั่นเกียบนี้ปุ๊บเอ็นั่นเฮ็ดนี้ปั๊บเพิ่นมาจับปุ๊บ <laughs> เพิ่นมาประมาณ 4-5 คนนี่แหละเพิ่นมาเพลง <laughs> แท้ๆอ้าวบ่ฮู้สิว่าแล้วคันเพลงนั่นบ่ดึกเลยนั่นน่ะเอาเอ้ยหมดนี่เด้อเอาตกลงเลย
น้องยู่ก็ยังบ่ได้ไปเบิ่งเนาะบางทีก็สิกลับไปเบิ่งน้องบอมขายเป็นจังได๋สิคือน้องยู่
เลเด้อเลเด้อน้องเฮาบ่มาสิเลย
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งคลิปก่อน
เอาได้เงิน
สาเหตุไปเอาไข่มดส้มคอนี่ทุกคน หลายมืดพร้อมกันหลายว่ะกูตกใจกูเห็นตัวเองแล้วกูตกโอ๊ะไม่เป็นไรดีกู
เจ็บ บ่น้องบอมไปน้องบอมไปซอกไข่มดส้มครั้งนี้มันมีอุบัติเหตุหลายอย่างเนาะ
คอแดงหมด แม่น
แม่นเขาปีนหัวเพิ่นเขาปีนหัวเพิ่นละอันบอมพันลิกอันย่างบ่ได้ปานใดละเพิ่นนึงย่างใดเห็นเงินแล้วย่างใด
ตีนน้องยูก็เจ็บ สาเหตุ เห็นเงินละย่างได้
แม่นแม่น
น้องยูก็เจ็บตีนหน่อยนึงเพราะว่าตอนสิไปฮะน้องยูเตะไม้ จุบปอ
แม่นแม่นเห็นเห็นอัน
อันเห็นบ่เห็นบ่เห็นมึงโดดหัวจ้ะ จึกปู้เขาฮอดพี่นะทุกคนไม้นะบักยาวๆเพียงพี่เลย
เออเราเลือกเกินอยู่
เฮ้ามึงบ่เห็นใส่กูมึงอะไรทุกคน
ไม่เล่าคานี้มันจะเข้าคานี้เออ
โอ้ ย แจ็คสันกูสิเจ็บป่านนี้พุ่นน่ะเจ็บจุกฮอดตัวพี่แหละ
อืมอืม
น้องบอมไปค่ายก็สิถึกอยู่เงินอยู่ประมาณ
บอกไปขายอยู่ตลาดได้เงิน120,000โลหนึ่ง 60,000
120,000 กีบ 100,000กับ2,000กีบเนาะไปขายตลาด
แม่น โลหนึ่ง60,000 60,000ถึกไปเลย
60,000ก็ถึกอยู่ประมาณ 100
อืม ร้อยกว่าๆ
100กว่าๆแต่บ่ฮู้ว่า100เท่าใดเนาะเอาฮู้แต่ว่า100กว่าๆเกือบเข้าลาวๆเกือบเข้าหลัก8หลัก7พุ่นเลยเนาะ100กว่าๆหั่น100กับ20,000กีบว่า100กับ2,000กีบ
นี่เด้นี่เด้อยู่พี่เด้อยู่พี่เด้นี่
บ่ถาม100กับ20,000กีบว่า100กับ2,000กีบมึงเอามาเมื่อกี้
ร้อยกับ 2,000กีบ
เอ้าแล้ว20,000อันนี้เอามาแต่ไส
เอาอันนี้เป็นเงินซื้อสะไอ อันนี้เป็นกูไปซื้อกูลืมมาท่องยางไปแล้วกูไปซื้อท่องยางเด้
เออ เงินอีแม่ว่ะ
เงินเฮานี่นะ
เงินเฮาตัวตึง
เงินเฮาค่ายข้าหมดส้มนี่บอก กูเอาเงินทอนมาจะกีบได้ไหม
เออสมพอเลยมีเหลือเบอร์เดียวเนาะเบอร์50กูก็จะเบอร์ละแสน
กูเอาแต่โต ว่าเพิ่นเอา50แล้วไปจ่ายค่าอันนี้เมื่อกี้นี่กับอันนั้นเลยบอกไปท่าอันท่าว่าอันท่องยางโลเขาเดิน โลอันโลเท่าเดิม <laughs> โลรวมนะท่องยางท่องอันตั้มเขาเดิน12,000ปาติโตกูไปเอาได้จึงเดิมวะขายหมดส้มกูยังบ่ได้ฮอด12
คิดว่าเป็นเบอร์ละแสนเนาะทุกคน น้องอยู่กันหาว่าเอามาอีกนี่สิเด้อเบอร์20,000แต่แสนกับ2,000กีบน้อง
ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ300กว่าๆเฮ้ยยังอีก30เด้
แม่น
คือ400บ่2 โลปลาย2โลปลายถ้าแม่นอยู่ประเทศไทยนี่โลหนึ่ง500
บ่ บ่ฮอดสี่ โลหนึ่ง500อยู่ลาวนี่ 60,000กีบ
โลหนึ่ง 500
เป็นตาไปเอาบ่ทุกคนหรือว่าบ่เป็นเอา
ยังบ่เป็นดาวอีกยังบ่แม่นโลหนึ่ง60โลหนึ่ง50,000กีบ
แล้ววันนี้น้องบอมกับน้องยูก็สิมาแป้งเงินกัน
ฟ้าวฟ้าวนับก่อนแม่มึงไหมเอาขึ้นมาอีกเดือนเบอร์5,000เนาะเขาได้เงิน70
เออ นับ
90 100,000อันนี้เป็นเศษ
เด้เบอร์นี้ดิ
บ่อันนี้บ่ฮอดสิบ่เออว่าอันนี้
เบอร์ 10,000นะบ่ฮอดเด้อ
เออ
อันนี้ก็สิถึกอยู่ประมาณ
110,000
120,000
120,000
123,000กีบ 123,000 กีบ แสนกับ 23,000 23,000 นั่นคืออีเมค่ะเอาพูละ50ไปจบ มาเอามา50,000 แสนกับ 23,000 กีบถึงอยู่บ่
2 โล 7ว่ามันโล 7เขาสั่งอยู่เห็นไหม
โลกับ 7
เออกูคิด
โล 9มึงไปฮอดพุ้นแล้วมึงว่า2 โล 7น้องบอมลัก
โล 7 2 โล 7
น้องบอมลักอันไปค่ายกลางทางเนาะทุกคนบ่บอกน้องยู
แม่นละน้องบอมรักค่ายกลางทาง
สร้างอยู่เหือนนี่ถึกอยู่โลกับ
โล 7โล
โล 8กับ 9 ขีดแล้วเนาะทุกคนเกือบเข้าเก้าละ
แค่จะเป็นลวน
แล้วไปแล้วน้องบอมกลับมาแล้วว่าสิ
ไม่น่าไปเลย
เลือดนึงเลือดโลกับ 7 ขีดป้าที่โต
โลกับ 7 ขีด <laughs>
มามา
7 ขีดครึ่งก็อันนี้เนาะน้องยูจะเอาเบอร์เด้อ
เอาเบอร์นี้
เอาเบอร์นี้ขอบใจก่อนแม่
เยอะไม่เอากับมึงนะขอบใจ
อันนี้คือน้องบอมเนาะอันนี้50,000เอาไว้นี่อันนี้นะเอาน้องยูเอาเบอร์น้อยนี่เจ้าน่ะ10,000น้องบอมเอา10,000
เฮ้ยอีเมน่ะว่าเป็นเฮ้ยอีเม3,000น่ะอีเมสาว3,000
เฮ้ยแม่ค่าเนี่ย3,000
ตั้งเฮ้ยอีเม
เออไอ้เดียวเธอค่าเนี่ย
ไม่ได้ติดหนี้แล้วเอามาฮอด
บอกให้อีแม่
เอามาแต่เหือฮอดเหือนแต่ละเทือเขาก็ต้องได้แบ่งกันเนาะ
ให้อีแม่ 30,000
อีก3,000แล้วเพิ่นสิแบ่งกันได้วันนี้กี่เครื่องมาอีกเบอร์ละพัน
3,000นี้เขาเอาเธอบอม2,000ให้ยู1,100
เออโอเค
เอายังเธอว่ายังไหมดึงไปดึงมาอันนี้บอมเอาอันนี้อยู่
อันนี้เงินอยู่
เอาอันนี้คือบัวเอาขึ้นมา
อ้าวบ่แม่นเงินกู
พี่ขี้เงินอีแม่เนาะเงินอีแม่มันอันนี้นะ
หน่อยเธอก็เอาขึ้นมาแม่ก็ว่าไร
น้องบอมได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเออกูเอาออกไป10,000น้องบอมได้42น้องอยู่ใน51เดี๋ยวจะไปแบ่ง
เฮ้ยอย่าว่าได้ว่า42กับ51มึงก็ได้ลายกับกูว่าซีเม
รอเขาจะไปแบ่งกันอีกอันนี้นะไม่ได้เธอน้องอยู่เบอร์เดียวได้บอกว่าขี้โกงได้ห่วย
เดี๋ยวเราก็จะเอาเงินไปให้แม่อ่ำเนาะแม่อ่ำก็มาแล้วเนาะมานั่งนี่
เออแม่ไปเอาบ้านสนมาพันค่าได้ไหมค่าเอาพริกเจ็บเอ๋อแต่คน
เขาได้เงินอยู่ประมาณ133,000บาทเห็นปะ
อย่าว่าประมาณไหม
สามเออ135,000แม่นได้135,000เขาได้เงินอันตัวจริงเขาได้135,000
เออมันละ135,000
เฮ้ยอีเม
บอ130,000
5,000นั้นไปซื้อโดยสันไอคือ33แล้วมึงได้เส้นกับ2,000กีบเนี่ยสมองบ่ไหว
อะไรในเลขบ่ทันอันนี้คือผู้เดือน
จักแหละคือคนอยู่แถวนี้เลย
คืออีแม่เนาะ เอาออกไปเลยออกไปแล้วได้
เอาไปสิเด้อบอมเบอร์นั่นก็เอามานะแม่ เออ
อ่ะแม่เอาอีแม่30
นับเบิ่งเขาเด้อ
30,000ลืมปลายมันอยู่
สอง
สองอะไร
ห้า หกเจ็ดแปดเก้า
30ยังลืมปลายมันอีกเด้อแม่มีการว่าปลายมัน
30,000
ที่เดือปลายมันอยู่เออปลายมันเขาเอาเนาะ
อันนั้นว่ากูก็ยังงงเออ30,000ก็ยังก็ปลายอีก
เดี๋ยวนี้เป็น
สู้ได้ผู้
เป็นโลกเสมอ ได้ผู้ละ
แต่มันแบ่งเงินจีเดิมมันว่า
มันมาให้เราอีก 5,000
แล้วมันมันจะยังเสียเอออีก5,000ให้มัน
เดี๋ยวว่าให้มัน5,000
อ้าวได้ผู้ละ45,000ให้อีแม่30,000
ใน45,000แล้วมันเอาลื่นเอา2,000เอาลื่นมัน1,000
กูลื่นมึง1,100
ลื่นเอาลื่นแล้ววะนี่
เออลื่นละ
1,100ละ
เอาแม่เอาเฮือ
เอาเพิ่นส่งคืนอีกเด้อ
ส่งคืน
เอาผู้ละ5,000พอละ
เอาผู้ละ5,000พอ
หาจะเอาเงินกับเจ้าต่อไปอีกก็ บ่แม่นแต่มือเดียวนี่ก็
เอาอีแม่เอาพอ
เรียนเบอร์10,000แม่เอา10,000
ยังบ่มีการเอาเบอร์น้อย
ได้ไล่ได้ไล่
ยังบ่มีเอาเบอร์น้อย
ละเมื่อเจ้ากัน
แม่เอา10,000
แบ่งเงินกันเนาะทุกคน
เอาไว้ประหยัดเด้อลูก
เด็กน้อยข้ออีกเลย แล้วเราก็สิปิดคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะทุกคน ถ้าใครมักคลิปนี้ที่เราไปขายไข่มดส้ม
เฮ้ยบ่ที่น้องบอมไปขาย
เออน้องบอม
ว่ามัน
ส่งตัวแทนจากน้องบอมไปขายมดส้ม
นั่งปุ๊บจะขายปั๊บ
ต่างจากน้องอยู่มองที่ว่าน้องบอมจะปากบ่ปากต้องไปเบิ่งคลิปเนาะเฮาก็บ่ฮู้
ว่าแต่นั่งมดส้มบ่ ที่จะกู เยี่ยมไผกับอันแล้วแม่หัวแล้วกูก็ดี ว่าสิหัวไอ้เจ้าหัวในจือ
หัวเดี๋ยวเขาก็ตะโกนเลยบอกกูไปขายไก่
มดส้มเด้อกูว่ามด
ไก่เด้อตัวนึง20,000ตัวนึง20,000กูขายไก่กูว่าสิ
มดส้มเด้อมดส้มฮ่าเออแม่หัวอยู่ฟังเลยสกูหัวถือว่าเอาดิ
แล้วเอาก็สิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ
เฮ็ดอันเลิกกะยาลูกเอ้ยคันอายแล้วบ่ได้ความรู้มาให้ตัวเอง คันอายน่ะ
เพิ่นหัวเพิ่นได้ขายหมดว่าเพิ่นหัวเฮา
บอก
เนี่ยเออเพิ่นเฮานี่เฮาหัวลากก็เขาหัวเฮาได้ขายหมด
เออบ่อนได้กินแล้วบ่ต้องรักบ่อนเพิ่นฮักแล้วบ่ให้เห็นใจลูกเอ้ยบ่ให้เขาเห็นใจ
คำ
เรื่องค้าเรื่องขายนี่ละแม่นั่น เฮาเว้าได้ เขาก็เอาของ
ยังมาเลย น้องอยู่ไอ้กล้องน้องอยู่ไอ้กล้อง
อันนี้ก็คือคำเตือนแม่อำสอนใจให้พวกเรา <laughs> ที่จดจำไว้จดจำไว้เด้อพอดีสิเป็นแม่ค้านะ
จดจำอันเดียวเมื่อกี้ยังเที่ยงว่าเงินไปเลย
อยากจะปิดคลิปไปเพียงอันนี้นะทุกคน
เอาขอขอบใจนำลูกทั้งสอง
ก็เดี๋ยวว่าอีแม่จะไปแล้ว
แข็งแรง
ก็เดี๋ยวอีแม่จะไปแล้วลูกปุ๊บมาอีก
ฮักแม่เด้อ
โดย
ฮักลูกเด้อว่าสิอีแม่
แม่ลูกเด้อเนาะ
ฮักก็ว่าฮักแม่เด้อ ฮักแม่ หวยปากแปลกๆเลยเนาะ
เออฮักแม่เด้อ ลาไปก่อนทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองทั้งสามคนเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ ลาไปก่อน บ๊ายบาย